ทำกับข้าวเสร็จหรือยังคะ ฮะ จริงใจแม่ขอกินหน่อยค่ะ
ฮะ
ขอกินหน่อยได้ไหมคะ ฮะ
แม่ค้าแม่ค้าขอกินหน่อย
ขอกินไหม โอ้ยไม่ให้กินนะคะ
แม่ค้าไม่ทำขายแม่ค้า
ทำกินเสร็จหรือยัง
จะเสร็จยังเนี่ยจริงใจจะเสร็จยัง
หิวแล้วนะ จริงใจหิวแล้วค่ะ
นี่คนมา5 วันแล้วนะคะ
อ่า อ่า ใจ ใจขอกินหน่อย
ดูดู ดูท่าแม่ค้าดิ
ขอกินหน่อยได้ไหมคะ
แล้วความช้อนแบบนั้นจะกินยังไงลูกหืม
อ่า
หืมหืม
จริงใจ
แม่ค้ากำลังทำอะไรให้กินคะ จริงใจ ทำอะไรให้กินล่ะลูก รอหน่อยเนี่ยรอหน่อยแหม เดี๋ยวแล้วกำลังจะไปเดินเอาเป็ดมาใส่จานผมไม่ใช่
เอาวัตถุดิบมาใส่ จะเสร็จยังหาแม่หิวแล้วนะคะ
รอหน่อยสิ
ใจ
อีก2 วันก็เสร็จแล้วดิ
โอ้ยใจ อ๋อ ว้าย
เอา
หกหมดเลย
เททิ้งอะไรลูกเททิ้งเหรอลูกเอาทำใหม่ที่ทำใหม่
ทำไมทำกับข้าวสิ
ทำใหม่
ทำกับข้าวให้แม่กินหน่อยสิอ่ะ
นี่เขาเรียกว่าคว่ำชามน้ำพริก ที่ทำมาทั้งหมดเททิ้งไม่พอใจ
โอ้โห
นี่
ทิ้งเลยอะ
โยนทิ้งเลยเอาทำใหม่แล้วคนใหม่สิทำใหม่ทำใหม่
เออ เออเออ อร่อย
ไม่พอใจที่โดนแซวระหว่างทำอายา
เฮ้ยเฮ้ย เวรกรรมเลย ขยี้
อ้าวจริงใจไม่เอาลูกทำต่อทำต่อ
เอาคนคนคน คนคนคน อ่ะส่งจูบส่งจูบ ส่งจูบ
แม่ค้าส่งจูบหน่อยเร็วจูบหน่อยแม่ค้า
ส่งจูบหน่อย
ไม่น่าทำหกตรงนั้นเลยอะตรงนั้นมัน
โอ้โห
ไม่น่าเลยตรงนั้นอะ ตรงนั้นแหละขี้เลยแหละตรงนั้นแหละ
โอ้ย
น่าจะทำหกที่อื่นเสียดายข้าวจริง
อ๋อเสียดายข้าวเลย เป็นตัวกี่ตัวแล้วน่ะ อ่า
อืมเสียดายจริงๆเลย
ทำใหม่เลย
ทำใหม่เลย อันนั้นคนมา2 เดือนแล้วนะทำหกมาได้อืมเนี่ย
เออ
อ๋อ
ใส่ส่วนประกอบ วัตถุดิบอะไรบ้างคะ
เราทำใหม่เลยเนี่ยอืม
อ๋อ ตอนแรกต้องเอาไปล้างก่อนปะเอาชามไปล้างก่อน
จานนี้คงจะหลายปีแล้วกว่าจะเสร็จ
อ่า ล้างแล้วคว่ำก่อนคว่ำจานไว้เออ
อืม นี่แน่ ต้องเคาะก่อนเคาะของเขาออกก่อนนะคะแล้วก็หงายมาแล้วก็คนใหม่ค่ะ
อ่า
อืม
อ่าใส่ส่วนประกอบลงไป
แล้วก็คนใหม่ค่ะ
อ่าปรุงหน่อยปรุงหน่อยปรุงรสหน่อย ตักปรุงรสหน่อย นะ
อืม
อ่า ว้าย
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 ลวงด้วย
อะไรวะ ตีตัวเองซะเลยนี่ เออตีตัวเองซะเลยนี่เออ
เอานะ โมโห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 
นี่แน่
โมโห ล้มทำไม
อ่า
กำลังคนอร่อยนี่คนนี้ต่อดีกว่า แม่ค้า แม่ค้าอัดมา4 นาทีแล้วครับมีแต่ความ อารมณ์เสีย ร้านนี้ไม่เข้าเลยเว้ยกลัววะ กลัวปังตอวะ
ชิมไปบ่นไป
ชิมไปบ่นไป
อร่อยไหมลูก
ออกซิเจนผสมน้ำลายครับ
อ๋อ
ถ้าหิวก็ไปในครัวเลยค่ะแล้วตักข้าวกิน นี่คือการสาธิต
โอ
แต่อย่ากินข้าวแม่ค้าหมดนะครับเมื่อกี้แม่ค้าก็เก็บข้าวไปกินแล้ว
้ อ่า
อืม อืม หมดกันเลยหมดหมด ร้านหมด
หมดกัน
ขายไม่ออกหมด หมด
ขาดจนหมดกันเลย
ขาดทุนเลย
หมดกัน
จานหนึ่ง2 ปีขายได้จาน จานนี้คนมา2 ปีครึ่ง
โอ้ยขาดทุนหมดเลยเออเดินมาหาแม่มาเดินมาหาแม่มาเก็บตังค์เลยอ่ะทำกับข้าว
อืม อ้าว
ทำกับข้าวเสร็จเก็บตังค์มา มามาเลยมา มา มาเลยมาโอเคมา
เอาแม่ค้า5 นาทีกว่าแล้ว
พอแล้วค่ะพอแล้วแล้ว
อ่ะ กำลังน่ารักเลยด้วย
เหรอ
น่ารักแบบโหด
โอ
โอ้โห้โอ้โห
ยโอ้ ย เออ
อย่าเข้านะครับแม่ค้าร้านนี้แซวไม่ได้ครับ
โอ้ย
ระวังต่อ
โอ้ยแม่ค้าร้านนี้โยนช้อนทิ้งอยู่เรื่อยเลยแล้วจะทำกับข้าวอร่อยไหมเนี่ยเชื้อโรคกี่ตัวแล้วเนี่ย โอ้ย
มันเป็นศิลปะ
โอ้ย อ้าวนี่
เบงเบงเบง
อืม
น่ากลัวจริงๆครับ
ว่าตกพื้นแล้วก็มาทำใหม่แม่ค้าร้านนี้สกปรกจริงๆเลย เออมีตีกระจัวด้วยโอ้ <laughs> แล้วก็มาทำใหม่ ตีกระจัวเสร็จแล้วโอ้ไม่ต้องล้างอ่ะมาคนใหม่
อุ้ยผิดนะโอ้โห
ผิดด้านอีกโอ้เวรกรรม
ผิดหน้าไม่เป็นไรมือเพิ่งตีกระจัวตายเมื่อกี้
<laughs>
อุ้ยกระจัวตกไปเลยสองตัว
โอ้ไม่เป็นไรคนโปรตีนอร่อย กำเลยกำ
มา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 พอแล้วพอแล้วเออกลัวแล้วอย่า แค่นี้นะคะ
ข้ามต่อไป
แค่นี้จ้าบ๊ายบายแม่ค้าบ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะคะบ๊ายบาย
แม่ค้าบ๊ายบายส่งจูบหน่อยแม่ค้าบ๊ายบายบ๊ายบายส่งจูบหน่อยส่งจูบหน่อยส่งจูบหน่อยแม่ค้าส่งจูบหน่อยเนอะ
บายสุดๆเออ
บ๊ายบายดีมากเลยแม่ค้า
บายบาย
โอเค